เรายังอยู่ในเรื่องเดิมโจทย์ท้ายบทข้อที่15ยังเป็นสมการเหมือนเดิม1ส่วน 2a ลบ9ส่วน a กำลัง2บวก 6a เท่ากับ2ลบ a ส่วน 2a บวก12เช็คก่อน ตัวส่วนต้องไม่เป็น0 2a ต้องไม่เท่ากับ0งั้น a ต้องไม่เท่ากับ0เหมือนกัน a กำลัง2บวก 6a ไม่เท่ากับ0ใช่ไหม แยกออกมาเป็น a คูณกับ a บวก6อันนี้พูดเร็วหน่อยทันป่ะไม่เท่ากับ0งั้น a จะต้องไม่เท่ากับ0และ ลบ6โอ้เงื่อนไขเยอะจังข้อนี้ 2a บวก12ก็ต้องไม่เท่ากับ0ดึง2มาเหลือ a บวก6ไม่เท่ากับ0 a ก็ต้องไม่เท่ากับลบ6พูดง่ายๆ a รวมๆเนี่ยต้องไม่เท่ากับ0แล้วก็ลบ6โอเคป่ะ โอเคนะ อ่ะพี่ดึงมันมาเขียนเอาใหม่สมการดึงมาเขียนในกระดาษแผ่นใหม่ก่อน1ส่วน 2a ลบ9ส่วน a กำลัง2บวก 6a เท่ากับ2ลบ a ส่วน 2a บวก12แยกตัวประกอบตัวส่วนก่อนเราจะได้รู้ว่าเราต้องเอาอะไรคูณเข้าไป เป็น1ส่วน 2a ลบ9คูณ a กำลัง2บวก 6a ดึงอะไรได้ดึง a ได้ดึง a ออกมาเป็น a บวก <coughs> a คูณกับ a บวก6ค่ะเท่ากับ2ลบ a ส่วนด้วยอ่ะดึง2มาเป็น2คูณกับ a บวก6ใช่ป่ะอย่างนี้เนาะ งั้นสังเกตว่าข้างล่างอ่ะที่มีก็คือ2แล้วก็ a แล้วก็ a บวก6ใช่ป่ะงั้นเราคูณเลย คูณ2 2 <coughs> a แล้วก็ a บวก6เข้าตลอดทั้งสมการเสียงพี่ไม่ค่อยไหวละ ไม่เป็นไรเนาะ ขอโทษทีเสียงแหบทนฟังหน่อยแล้วกันนะคะ1ส่วน 2a คูณกับ2คูณ a คูณ a บวก6ลบกับ9ส่วน a คูณ a บวก6ลบกับ9ส่วน a คูณ a บวก6คูณ2คูณ a คูณ a บวก6เท่ากับ2ลบ a ส่วน2คูณ a บวก6คูณกับ2คูณ a คูณ a บวก6มาถึงขั้นตอนที่พวกเราชอบมากนะพี่ก็ชอบเช่นเดียวกันคือการตัด 2a ตัดกับ2กับ a ได้ a ตัด a a บวก6ตัดกับ a บวก6 2ตัดกับ2 a บวก6ตัดกับ a บวก6มาเขียนที่เหลือกันเหลือ a บวก6ลบกับ9คูณ2เท่ากับ2ลบ a พยายามเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้เท่ากันจริงๆคือมันไม่ได้เป็นกฎอะไรแต่มันจะสวยงามกว่าแล้วมันจะดูง่ายสะอาดตากว่าแต่อันนี้พี่ขอโทษที คูณ2ลบ a คูณ a โอเคเนาะ a บวก6 9คูณ2เป็นลบ18ชัดไหม เท่ากับ2ลบ a คูณ a ก็เป็น 2a ลบ a กำลังสองย้ายทุกอย่างไปฝั่งซ้าย a กำลังสองบวก a ลบ 2a 6ลบ18เป็นลบ12เท่ากับ0 a กำลังสองลบ a ลบ12เท่ากับ0โอเคแยก factor เลยค่ะทำกันมาหลายข้อแล้วคล่องแล้วเนาะ a กำลังสองแยกเป็น a กับ a อะไรเอ่ยคูณกันได้ลบ12บวกกันได้ลบ1 12ก็มี4กับ3 4ลบ3ได้1ไงก็ลบ4กับบวก3โอเคป่ะ งั้นจะเกิด2กรณีคือ a เท่ากับ4แล้วก็ลบ3งั้นเรามาตรวจคำตอบกันเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะตรวจเขาบอกว่า a ห้ามเท่ากับ0กับลบ6เท่าไหมไม่เท่าโอเคไม่มีปัญหา มาสู่ขั้นตอนของการตรวจคำตอบกัน แทน a เท่ากับ4ลงในสมการ1ส่วน 2a ลบ9ส่วน a กำลังสองบวก 6a เท่ากับ2ลบ a ส่วน 2a บวก12พี่แนะนำให้ในการตรวจคำตอบอะให้แทนในสมการรูปแรกสุดเลยคือที่โจทย์ให้มาที่เรายังไม่ได้แตะเพราะอะไร ถ้าสมมติเราไปแทนในอย่างขั้นที่พี่ตัดแล้วอะ ใครจะไปรู้ว่าตัวเองตัดถูกหรือตัดผิดป่ะเพื่อป้องกันความผิดพลาดจากตรงนั้นอะเราก็เอามาแทนในอันแรกที่เขาให้มาเลยสิ จะได้ไม่ผิดพลาดโอเคป่ะ โอเค แทน a เป็น4ก็คือ1ส่วน2คูณ4ลบ9ส่วน a กำลังสองคือ4กำลังสองบวก 6a คือ6คูณ4เท่ากับ2ลบ a คือลบ4ส่วน2คูณ4บวก12 1ส่วน2คูณ4คือ1ส่วน8ลบกับ9ส่วน4กำลังสองเป็น16 6คูณ4ได้24บวกกันเป็น40พี่พูดเร็วไปไหม พี่จะพูดช้าๆนะ2ลบ4เป็นลบ2 2กับ4คูณกันเป็น8บวก12ได้20นะ ทีนี้พี่ขออนุญาตคูณ40เข้าตลอดทั้งสมการเนาะ40คูณ1ส่วน8ได้5ทันนะทันเนาะ40ตัดกับ40เหลือ9 40หาร20เหลือ2 2คูณลบ2เป็นลบ4 5ลบ9ได้ลบ4จริงเปล่าจริง งั้นคำตอบ a เท่ากับ4ใช้ได้ งั้นตรวจอันที่2แทน a เท่ากับลบ3ลงในสมการ อุ้ยลายมือเน่า1ส่วน 2a ลบ9ส่วน a กำลังสองบวก 6a เท่ากับ2ลบ a ส่วน 2a บวก12 1ส่วน 2a 1ส่วน2คูณลบ3ลบ9ส่วน a กำลังสองลบ3กำลังสอง 6a บวก6คูณลบ3เท่ากับ2ลบ a 2ลบลบ3ส่วน 2a คือ2คูณลบ3บวก12อย่างนี้เนาะ1 2คูณ3ได้ลบ6ก็คือลบ1 1โทษค่ะลบ1ส่วน6ลบกับ9ส่วนด้วยลบ3กำลังสองเป็น9 6คูณลบ3เป็นลบ18เท่ากับ2ลบลบ3คือ2บวก3เป็น5 2ลบ3คูณลบ3เป็นลบ6ลบ6บวก12ได้6โอเคลบ1ส่วน6ลบ9ส่วน9ลบ18ได้ลบ9เท่ากับ5ส่วน6ลบ1ส่วน6ลบ9ส่วน9ได้ลบ1ลบ1ลบลบ1คือบวก1เท่ากับ5ส่วน6 1ลบ1ส่วน6ได้5ส่วน6จริงเปล่าก็จริงงั้นคำตอบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันงั้นพี่ขอสรุปตรงนี้เลยว่าข้อนี้มีคำตอบก็คือลบ3และ4ค่ะ เนี่ยเอียงเท่มาก โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลย
กินแท่งนี้นะกั้ง โหสอนต่อก็ได้